ตอนที่ 1 จิตใจของเขายังคงสั่นสะท้านกับเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้น มันเล่นนวลซ้ำไปซ้ำมาเหมือนหนังบางเรื่อง ท้องฟ้าเป็นสีเลือดสนามรบเละเทะและกระจัดกระจายแขนและชุดเกราะของเขาถูกทำลายม้าส่งเสียงกรีดร้องผู้คนเกือบทั้งหมดรู้สึกถึงกลิ่นคาวเลือดไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหวพวกเขานั่งลงด้วยความตึงเครียด ชีวิตและความตายของพี่น้องที่ต่อสู้ไหล่ชนไหล่ด้วยกันก่อนหน้านี้ในตอนนี้อากาศเหมือนจะหนักอึ้ง ไม่ไกลจากศูนย์กลางการต่อสู้มีร่างที่มีขนาดใหญ่โตและย้อมไปด้วยคราบเลือดจากการต่อสู้เขาเคยเป็นซ่งเฮยต้าผู้นำบ้านสายลมทมิฬกษัตริย์ระดับมาสเตอร์ลำดับที่ 19 ของรายชื่อผู้แข็งแกร่งบนประตูที่ 6 ในเกม ภายใต้ร่างนั้นมีแสงสีม่วงของสมบัติอันยิ่งใหญ่เปล่งประกายรอบตัวเขา ทำไม เสียงของบุรุษวัยยาวสูงและซื่อตรงเขาสวมใส่เกราะและถืออาวุธที่ทรงพลังซึ่งเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกตัวตนของเขา ง้าวมังกรเมคา เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสขาข้างหนึ่งคุกเข่าอยู่บนพื้นเขาพิงง้าวที่อาบด้วยโลหิตของเขาทำให้เขายังทรงตัวอยู่ได้ เลือดไหลออกมาจากอกของเขาซึมออกมาทางชุดเกราะของเขาถ้ามองดีๆจะเห็นบาดแผลเล็กๆเกิดจากดาบนับร้อยเล่มที่แทงจากด้านหลังทะลุอกของเขาเขากระแทกมันด้วยง้าวจนปลายหักออกไป ตรงข้ามเขายืนอยู่ด้วยชายวัยกลางคนเขาสีดำเข้มคิ้วหนาและใหญ่แววตามุ่งมั่นสวมใส่เกราะเชนเมล ที่ทำจากมิทริลถือหอกทองคำที่เอวด้านซ้ายของเขาเป็นฝักดาบว่างเปล่าเย็นชาและโดดเดี่ยวมองดูความจริงอันโหดร้ายและตะโกนออกไป เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ชีวิตที่ดีกว่านี้เสียงแหบแห้งของชายวัยกลางคนตอบเขาเสียงของมันมั่นคงราวกับไม่ต้องการพูดไปมากกว่านี้เกรงว่าจะทำให้ตัวเองทำสิ่งอื่นหากพูดคำเหล่านั้นแล้วเขาหยุดพูดมองดูชายหนุ่มที่กำลังจะตายหาแค่นั้นหรอ ใบหน้าชายหนุ่มเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งชี้ไปที่เกาะใต้ร่างเขาเพื่ออุปกรณ์ระดับแพลทินัมเพียงชิ้นเดียว 5555 ไร้สาระจริงๆเสียงของเขาเริ่มเยือกเย็นและแหลมคม ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นเช่นนี้คนที่ฉันเคารพเสมือนพี่ชายของฉันคนที่คอยเคารพนับถือกันหันมาแทงข้างหลังฉันคุณเป็นคนที่ทุกคนเคารพนับถือและคุณได้ทำลายมันทั้งหมดแล้ว เขาอ่อนแอมากแต่ตาดำของเขายังคงกระจ่างใสและคมชัดเขารู้สึกอ้อยอิ่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พี่ใหญ่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสุดท้ายมันก็เป็นแค่เกมเท่านั้นวันหนึ่งเราก็ต้องออกไปและกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงฉันไม่ได้คาดหวังเลยว่าความเป็นพี่น้องของเราจะสิ้นสุดลง5 ปีแห่งมิตรภาพของเรา มีค่าน้อยกว่าอุปกรณ์ที่มีค่าเพียงชิ้นเดียวในเกม ขอโทษน้องสามเสียงของเขายังคงสงบนิ่งฮ่าฮ่าฮ่าขอโทษหรอฮ่าฮ่าฮ่าไร้สาระจริงๆพี่ใหญ่นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะเรียกพี่ว่าพี่ความโลภก็คือบาปฉันไม่โทษพี่หรอก เด็กหนุ่มกลายเป็นเยือกเย็นใบหน้าของเขาไร้อารมณ์ดวงตาของเขาล้ำลึกยากจะหยั่งถึง ผู้ที่เห็นใบหน้านี้ของเขาให้สมญานามว่าปีศาจสองหน้าเมื่อเขาเยือกเย็นศัตรูจะหวาดกลัวเขาเมื่อเขาอบอุ่นเพื่อนของเขาจะรู้สึกสดชื่นเหมือนฤดูใบไม้ผลิครั้งหน้าที่เจอกันผมจะฆ่าคุณ เขาพูดอย่างเย็นชากับชายวัยกลางคนดาบถูกแทงไปที่เขาเลือดไหลออกมาจากฝ่ามือของเขาใบหน้าเยือกเย็นไร้ความรู้สึกใดๆเขาไม่สนใจความเจ็บปวดในขณะที่ดาบถูกดึงออกจากร่างของเขาเลือดไหลทะลักออกจากหัวใจเหมือนดอกไม้ที่เต็มไปด้วยเลือด ความเงียบปกคลุมสนามรบราวกับว่ามันเป็นคนอื่นโอหยางโชมองอย่างเงียบๆขณะที่เขาล้มลงกับพื้นและไม่ได้ยืนขึ้นอีกครั้งตายในที่สุด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาตายแล้วเกิดใหม่แต่ครั้งนี้เขาเจ็บปวดมากที่สุดการกลับมาเกิดใหม่หมายความว่าทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้นใหม่แตกต่างจากเกมอื่นๆทุกครั้งที่เสียชีวิตชื่อตัวละครจะถูกล้าง และอุปกรณ์จะหายไปเป็นโทษการตายที่โหดร้ายที่สุด ฉันจะไม่พ่ายแพ้จากการทรยศเหมือนครั้งนี้อีกฉันจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันสูญเสียไปกลับคืนมา เขาคิดถึงน้องสาวของเขาซึ่งคอยเขากลับเมืองโอหยางโชปิดกั้นความคิดมากมายและค่อยๆเปิดเปลือกตาหนักอึ้งของเขา ด้านบนของเขาเป็นเพดานสีขาวไม่มีตำหนิผนังเป็นโลหะเรียบนอกจากเตียงในห้องของเขาไม่มีเฟอร์นิเจอร์อื่นๆอีกเลยบนผนังตรงข้ามเขามีโปสเตอร์เกมและนั่นก็คือนี่คือที่ไหน โอหยางโชเอ่ยถามดังๆและสับสนนี่ไม่ใช่ห้องโถงแห่งการเกิดใหม่การเกิดใหม่เกิดขึ้นที่โบเทมาพร้อมเสียงร่ำไห้ของผีล้อมรอบด้วยเสียงรังควานของปีศาจขณะเดินเข้าสู่แสงแห่งการเกิดใหม่ หรือว่าเขาถูกส่งกลับมาที่โลกแห่งความจริงไม่แปลกที่เขาออกไลน์และกลับเข้าสู่โลกแห่งความจริงแต่เขาควรจะนอนอยู่ในเครื่องเล่นเกมมากกว่านอนบนเตียงเหมือนตอนนี้ ตาของเขาจดจ่ออยู่บนโปสเตอร์เกมโดยไม่คิดจะมองอย่างอื่นมันยากที่จะมองสิ่งอื่นและเขาก็ตกตะลึงโปสเตอร์คุ้นเคยมากแต่เขาไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นโปสเตอร์เกมจากเมื่อ5 ปีก่อน เกมแรกในประวัติศาสตร์ที่นำเสนอการผจญภัย การสร้างดินแดนและสงครามอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์โลกออนไลน์ คาดว่าจะเข้าสู่เวอร์ชั่นเบต้าอย่างเป็นทางการวันที่ 1 มกราคม 2190 อดใจรอไม่นาน เมื่อเห็นบรรทัดโฆษณาที่สะดุดตานี้ โอหยางโชก็งุนงงและย้อนกลับไปหลายปีเวลาที่ขัดแย้งเกิดขึ้นกระทันหัน5 ปีก่อนที่นี่คือบ้านของเขาความทรงจำที่เอ่อล้นในสมองดึงเขากลับสู่โลกจริง ในปี 2170 พบความผันผวนในแกนโลกหลังจากนั้น 3 เดือนของการทดสอบสังเกตการการคำนวณโดยนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกได้ข้อสรุปที่น่ากลัว ภายใน 30 ปีแกนโลกจะระเบิดแมกมาหลอมเหลวจะพุ่งออกมาปกคลุมและผ่าทุกชีวิตบนโลก เมื่อรายงานนี้ถูกส่งไปยังรัฐบาลกลางแล้ว ความตื่นตระหนกและหมดหวังก็เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าการเดินทางข้ามอวกาศจะพัฒนาขึ้นมากในช่วง100 ปีที่ผ่านมาเมื่อมนุษย์สามารถเดินทางระยะไกลผ่านรูหนอนได้ แต่มนุษย์ก็ยังไม่ได้ค้นพบดาวเคราะห์เช่นโลกที่ใกล้เคียงก็มีเพียงดาวอังคาร เพียงแต่มันมีพื้นที่จำกัดและยังต้องการการสนับสนุนจากดาวแม่ โลกกำลังจะถูกทำลายและมนุษย์จะไร้ที่อยู่อาศัยหลังจากเส้นทางสู่ภัยพิบัติได้รับการยืนยัน รัฐบาลตัดสินใจปรับปรุงดาวอังคารให้อาศัยอยู่ได้เป็นอย่างแรก และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น รายงานล่าสุดของนักสำรวจระหว่างดวงดาว ได้ค้นพบโลกแห่งชีวิตแห่งใหม่ในกาแล็กซี่ รัฐบาลไม่มีเวลาเฉลิมฉลองและวางแผนอพยพระหว่างดาวเคราะห์ภายใน3 เดือน ดาวเคราะห์ใหม่ได้รับชื่อว่าความหวังเนื่องจากเป็นความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติเพื่อหลีกเลี่ยงความตื่นตระหนกในวงกว้างแผนการอพยพถูกเก็บเป็นความลับ แผนทั้งหมดถูกแบ่งเป็นหลายส่วนและแยกจากกันมีหน่วยงานที่แตกต่างกันรับผิดชอบอาจกล่าวได้ว่านอกจากประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐไม่มีบุคคลอื่นในโลกรู้แผนโดยสมบูรณ์ โลกออนไลน์เป็นส่วนสำคัญของแผนซึ่งทำหน้าที่เป็นสิ่งที่ทำให้ไขว้เขวและเป็นความหวังใหม่การวางแผนและการออกแบบเกมตัวเกมสามารถปรับตัวและเติบโตตามผู้เล่นที่มีเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากได้ ต้นแบบของเกมคือโลกทั้งใบแต่มีขนาดใหญ่กว่า 10 เท่าทีมงานออกแบบเกตรับผิดชอบการเขียนโครงสร้างโค้ดและออกแบบเกมเท่านั้นฉากเกมที่เฉพาะเจาะจง และ NPC จะขึ้นอยู่กับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของพื้นที่นั้นๆ ทีมออกแบบที่แท้จริงคือผู้เก็บข้อมูลทางประวัติศาสตร์มีเนื้อหาทั้งรูปภาพวิดีโอจดหมายเหตุและสิ่งประดิษฐ์ทางวัฒนธรรมซึ่งถูกแฝงลงในเกมโดยไกอาซึ่งเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่ควบคุมเกม แม้แต่ผู้เขียนโปรแกรมยังไม่รู้เนื้อเรื่องและการออกแบบพารามิเตอร์ของเกม15 ปีต่อมาในปี 2185 การทดสอบลับครั้งแรกของ Earth Online เริ่มต้นขึ้นโดยผู้เข้าร่วมต้องลงชื่อในข้อตกลงรักษาความลับอย่างเข้มงวด มีการแข่งขันกันอย่างมากเพื่อแย่งที่ทดสอบเกมในครั้งแรก เพื่อมั่นใจในความเป็นธรรมของเกมไกอาได้สร้างแผ่นดินใหม่และแผนที่ที่ไร้ขอบเขตขึ้นในเนื้อหาเกมอย่างเป็นทางการ ตลอดการทดสอบเบต้าครั้งแรกไกอาสามารถสังเกตพฤติกรรมของผู้เล่น และการตอบสนองของ NPC ด้วยการใช้ข้อมูลสังเกตการจำนวนมาก ไกอาได้วิเคราะห์สรุปผลและปรับแต่งค่าเกมอย่างต่อเนื่องเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2189 ได้เปิดตัวเว็บไซต์ของ Earth Online อย่างเป็นทางการมันถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนฐานข้อมูลร้านค้าและฟอร์ม ฐานข้อมูลมีเพียงข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับโครงสร้างเกม ไม่มีข้อมูลโดยละเอียดที่เกี่ยวกับเกม ร้านค้าสินค้าเพียงอย่างเดียวสำหรับวางขายคือ เครื่องเล่นเกมในราคา 100,000 เครดิตราคาแพงจะช่วยลดจำนวนผู้เล่นธรรมดา ควบคู่กับการออกข้อมูลเกมแม้จะมีการออกโปสเตอร์และโชว์กราฟิกบางอย่าง การประชาสัมพันธ์เกมไม่ได้สร้างผลกระทบเป็นวงกว้างมากนักมันดูผิดปกติเล็กน้อย ในฐานะผู้เกิดใหม่โอหยางโชรู้ว่าตลาดที่ผิดปกติเกิดจากการประนีประนอมระหว่างฝ่ายที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายและประธานาธิบดีสหพันธรัฐวัตถุประสงค์ง่ายๆนั่นคือการลงทะเบียนเป็นผู้เล่นสามัญก่อน เพื่อให้สตาฟของพวกเขาเข้าถึงเกมก่อนและเล่นได้เปรียบผู้เล่นที่ลงทะเบียนทีหลัง แน่นอนเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ดังกล่าวต้องเสียค่าใช้จ่ายมหาศาลราคาที่สูงพอที่ฝ่ายที่เข้มงวดก็ไม่สามารถพูดอะไรได้เสียงเคาะประตูขัดจังหวะความคิดของโอหยางโช พี่ชายจอมขี้เกียจลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ปิงเอ๋อหิวแล้วโอหยางโชหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามองดูเวลาวันที่ 28 ธันวาคม 2189 นี่คือ 3 วันก่อนการเริ่มเกมอะไรกันช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมหลังจากที่มีชีวิตใหม่ ทุกอย่างในอดีตเป็นความฝันให้มันหายไปพร้อมกับสายลมโอหยางโชคิดหลังจากเกิดใหม่ความรู้เรื่องเกมของเขาและความคุ้นเคยของผู้เล่นกองกำลังทั้งหมดของพวกเขาควบคู่กับความสามารถที่ดีของตนเองโอหยางโช เชื่อว่าตราบใดที่เขาใส่ใจและพยายามเขาสามารถทำให้โลกใหม่ในเกมเป็นที่สำหรับเขาและน้องสาวได้ ในโลกนั้นเขาไม่เคยปล่อยให้น้องสาวอยู่ลำพังคนเดียวไม่เพียงแค่นั้นเขาจะทำให้ปิงเอ๋อกลายเป็นเจ้าหญิงในเกมตัวจริงปิงเอ๋อพี่ตื่นมาทำอาหารเช้าให้เธอแล้ว โอหยางโชไม่ทันสังเกตตัวเขาในตอนนี้ผ่อนคลายและมีความสุขตอนที่สอง หลังจากโอหยางโชลุกขึ้นจากเตียงนอนแล้วเตียงนอนและผ้าห่มก็พับเก็บเข้าไปในผนังโดยอัตโนมัติและแทบไม่เห็นร่องรอยของมันในผนังเลยเขาอาศัยอยู่ในสังคมเทคโนโลยีชั้นสูง เขาอยู่ในบ้านของพ่อแม่ซึ่งเป็นที่อยู่ระดับหรูหราเขาเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นและเห็นน้องสาวของเขาโอหยางปิงกำลังนั่งรออยู่บนโซฟาอย่างน่าสงสาร ปิงเอ๋อในปีนี้ก็อายุเพียง8 ขวบเท่านั้นเธอสวมชุดสีชมพูแก้มเล็กๆของเธอช่างน่ารักน่าหยิกเธอสวมหมวกและเสื้อปอนโซเสื้อคลุมสีดำกางเกงรัดรูปและมีเท้าเล็กๆสวมรองเท้าสีแดง เธอน่ารักมากเพียงแค่มองเธอมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าหัวใจจะระเบิด ที่ขี้เกียจตลอดเลยวันนี้พี่ตูนช้ากว่าปิงเอ๋อหน้าอับอายอัปยศอับอายเด็กสาวตัวน้อยเธอกลอกตาอย่างรวดเร็วเหลือบมองเขาพยายามรักษาความเยือกเย็นไว้ พี่ชายน้องสาวสนิทกันมากเพียงแค่เธอมองไปที่เขาเขาก็รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ไปทำงานเมื่อวานเขาบอกปิงเอ๋อว่าจะพาเธอไปสนามเด็กเล่นเนื่องจากคำสัญญานั้น เด็กขี้เกียจตัวน้อยนี้ที่เขาปลุกแทบทุกวันแต่เช้านี้กลับตื่นก่อนเขาอย่างน่าตกใจเธอแต่งหน้าด้วยบางอย่างเล็กน้อย พี่ชายนิสัยไม่ดีพี่แกล้งหนูปิงเอ๋อบ่นวันนี้เจ้าหญิงตัวน้อยแต่งตัวน่ารักจริงๆเดี๋ยวพี่ไปเตรียมอาหารเช้าให้หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จเราจะไปเล่นที่สนามเด็กเล่นโอเคไหม เมื่อได้ยินว่าพี่ชายของเธอไม่ได้ลืมสัญญาของเขาเด็กหญิงตัวน้อยก็ยิ้มออกมาตาของเธอจ้องมองไปที่เขาและหอมแก้มเขาอย่างมีความสุข ช่วงเวลาดีๆมักผ่านไปไวเสมอเขาใช้เวลาทั้งวันกับเธอในสนามเด็กเล่นพาเธอไป KFC จากนั้นก็กินไก่กันทั้งกล่องปิงเอ๋อมีความสุขและตื่นเต้นมากๆเธอนอนไม่หลับเขาจึงเล่านิทาน3เรื่องให้เธอฟังและเธอก็หลับไป คืนนี้ช่างเงียบสงบเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เขาจะระลึกถึงอดีตของเขาคิดและพิจารณาสิ่งที่เขาจะทำต่อไปเพื่ออนาคตใหม่ของเขา เขาตั้งใจจะลาออกจากงานของเขาอย่างไรก็ตามเขาเพิ่งเริ่มทำงานได้เพียง6 เดือนและไม่ได้ภักดีต่อที่นั่นมากนักแต่ในขณะเดียวกันเงินของเขาก็ใกล้หมดสิ่งที่มีค่าที่สุดของเขาคือบ้านหลังนี้ที่เขาอยู่อาศัย บัญชีธนาคารของพ่อแม่เขาที่เขาใช้ตลอดช่วงเรียนมหาวิทยาลัยได้หมดไปแล้ว นี่คือเหตุผลที่เขาหางานทำทันทีที่จบมหาวิทยาลัยแต่ในยุคที่เครื่องจักรและเทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อนมีการใช้เครื่องจักรมากกว่า 90% ของการผลิตมีคนจำนวนมากที่ไม่มีงานทำและไม่สามารถหางานได้ รัฐบาลบังคับให้มีระบบสวัสดิการสังคมที่ครบวงจรเพื่อรับประกันความปลอดภัยและสามารถดำเนินชีวิตขั้นพื้นฐานได้ทุกคนตอนนี้สถาบันสกี้เน็ตเป็นสถาบันแห่งเดียวที่เฝ้าติดตามทุกคนและควบคุมความรุนแรง อิทธิพลของมันขยายไปทั่วทุกส่วนของสังคมและอาชญากรรมทั่วไปลดลงอย่างมากจากการเฝ้ามองของมัน ดั่งผลไม้รสขมสังคมได้แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกเชื่อมต่อกันด้วยความมั่งคั่งและตำแหน่งทางการเมืองโดยทั่วไปประกอบด้วยกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่หรือครอบครัวที่มีตำแหน่งทางการเมือง เป็นส่วนของสังคมที่เหนือกว่าสังคมส่วนที่สองในเวลาเดียวกับที่อายุขัยของประชาชนเพิ่มขึ้น ชายหนุ่มและหญิงสาวที่ยากจนไม่เต็มใจที่จะมีลูกเพราะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ประชากรของโลกลดลงในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา โดยประชากรโลกลดลงเหลือน้อยกว่า 1,000 ล้านคนและ 40% เป็นผู้สูงอายุแม้ในพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นของจีน ประชากรก็ยังลดลง ตอนนี้โอหยางโชไม่มีเครดิตพอที่จะซื้อเครื่องเล่นเกมเอิร์ธออนไลน์โชคดีที่การเกิดใหม่ของเขาทำให้เขารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและเขารู้ข้อมูลเชิงลึกที่คนอื่นไม่รู้ภายใน1 ปีหลังจากการอพยพเริ่มขึ้น อสังหาริมทรัพย์บนโลกจะแทบไร้ค่า ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะขายบ้านที่เขาอาศัยอยู่ตอนนี้และเอาเงินไปเช่าบ้านชั่วคราวแทน ด้วยเหตุนี้โอหยางโชจึงได้เปิดแฮนด์เบรนซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์แบบพกพาที่แพร่หลายอยู่บนโลกสมัยนี้ค้นหาเว็บไซต์การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์อย่างรวดเร็ว เขาเข้าไปยังห้องการขายฉบับย่อ ซึ่งทำเครื่องหมายราคาต่ำกว่าท้องตลาดปัจจุบัน 10% และขายได้ทันทีที่ศูนย์ธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์ สังคมข้อมูลมีความก้าวหน้าและสะดวกรวดเร็วมาก โอหยางโชไม่ต้องออกจากบ้านเลย เนื่องจากข้อมูลส่วนบุคคลทั้งหมดของเขาถูกเก็บไว้ในสถาบันสกี้เน็ตตราบเท่าที่แฮนด์เบรียนของเขาสามารถรับรองลายนิ้วมือ และสแกนม่านตาก็จะใช้เวลาทำธุรกรรมเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น หลังจากที่เขาทำเสร็จบัญชีของเราได้รับเครดิตอย่างรวดเร็ว และมีมากถึง2 ล้านหน่วยเครดิต หลังจากนั้นโอหยางโชก็เริ่มมองหาบ้านเช่า ปิงเอ๋อนั้นยังเรียนอยู่โรงเรียนประถม เขาจึงไม่สามารถย้ายไปไกลๆได้ระบบแนะนำบ้านในชุมชนเทียนหยวน ซึ่งมี3ห้องนอนและ1ห้องนั่งเล่น ซึ่งมีค่าเช่า 3,000 เครดิตต่อเดือน บังเอิญจริงๆปิงเอ๋อเรียนอยู่โรงเรียนในชุมชนเทียนหยวนมันจะสะดวกสำหรับปิงเอ๋อแต่บ้านถูกใช้ร่วมกันผู้ให้เช่าไม่ได้เป็นเจ้าของเองแต่เป็นผู้เช่าเช่นกันทำให้โอหยางโชเริ่มลังเล โอหยางโชลองโทรด้วยวิดีโอคอลปรากฏภาพหญิงสาวอายุประมาณ 20 ปีที่มีใบหน้ารูปไข่สวยงามเธอดูราวกับเพิ่งออกจากห้องน้ำผมของเธอเปียกและสวมชุดนอนสีชมพูดูน่ารักอย่างไม่น่าเชื่อ โอหยางโชวอนเวสึกไอเล็กน้อยชายหญิงที่อาศัยอยู่ด้วยกันและเกิดความโรแมนติกจะมีอยู่แต่ในทีวีเท่านั้นแต่ในชีวิตจริงเป็นสิ่งผิดปกติและไม่ค่อยเกิดขึ้นก่อนแต่งงาน อย่างไรก็ตามหญิงสาวคนนี้ตรงข้ามกับสิ่งที่เขาคาดหวังทันทีที่เธอเริ่มคุยกับเขา สวัสดี คุณเป็นใคร มองฉันมีอะไรหรือเปล่า เธอถามเขา สวัสดี ผมเชื่อมต่อกับเครือข่ายข้อมูลการเช่า ที่ตรงกับความต้องการของผม ผมไม่คิดว่าคุณจะเป็นผู้หญิงขอโทษที่ไม่สะดวก โอหยางโชเตรียมที่จะตัดการเชื่อมต่อ และหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ เธอตอบเขานิดหน่อย ฉันมีห้องสองห้องที่จะให้เช่าที่นี่ แต่ถ้าคุณมีคนเดียวมันแปลกๆนะ เธอไม่ได้ปฏิเสธตรงๆแต่ถามคำถามกลับมาขอโทษที่ผมไม่ได้อธิบายให้ชัดเจน ผมมีน้องสาววัย8 ขวบโรงเรียนของเธออยู่ใกล้กับที่อยู่ของคุณ ดังนั้น โอหยางโชกล่าวอย่างลังเล หลังได้ยินว่าเขามีน้องสาวดูเหมือนจะเพิ่มความมั่นใจให้กับหญิงสาวมากขึ้นโอ้ในกรณีนี้คุณดูค่อนข้างซื่อสัตย์ดังนั้นฉันเห็นด้วยเกือบจะถึงสิ้นเดือนแล้วคุณสามารถจ่ายค่าเช่าบ้านได้นะเฮ้เฮ้ มันทำให้เขาประหลาดใจและไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเขาสงสัยว่าหลังเกิดใหม่เขามีเสน่ห์หรือหล่อเหลามากขึ้นหรือไม่ถึงโน้มน้าวเธอได้ง่ายๆพวกเขาพูดเรื่องรายละเอียดการเช่าและลงนามในสัญญาผ่านเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์โอหยางโชพบว่าหญิงสาวคนนี้ชื่อว่าซุนเสี่ยวเย่เป็นนักศึกษาภาควิชาสถาปัตยกรรมของมหาวิทยาลัยรัฐเจียว เขาตกลงที่จะย้ายในวันพรุ่งนี้เขากำลังจะวางสายและเผอิญได้ยินเฮ้เฮ้ในที่สุดฉันก็มีเงินจ่ายค่าเช่าแล้วเขาถึงเข้าใจว่าทำไมเธอถึงตกลงง่ายนัก เช้าวันรุ่งขึ้นโอหยางโชบอกกับปิงเอ๋อว่าพวกเขากำลังจะย้ายบ้าน ปิงเอ๋อพบว่าพวกเขาจะย้ายไปอยู่กับพี่สาวคนหนึ่งและอยู่ใกล้กับโรงเรียนของเธอเธอจึงไม่คัดค้านพวกเขาใช้เวลาในช่วงเช้าเก็บสัมภาระและข้าวของเครื่องใช้ไม่กี่อย่าง และเรียกรถตู้เพื่อย้ายไปบ้านใหม่ของพวกเขาหลังจากพวกเขามาถึงชุมชนเทียนหยวนอย่างรวดเร็วและพบว่าซุนเสี่ยวเยวนออยู่ที่หน้าประตูและยืนกุมมือรอพวกเขามันน่าแปลกใจที่เธอดูสุภาพมาก ปิงเอ๋อกำลังพายกระเป๋าสีชมพูเล็กๆของเธอและมืออีกข้างอุ้มตุ๊กตาเสือขณะที่เธอเปิดประตูรถตู้เธอเดินออกไปและมองไปรอบๆอย่างไม่กังวลหรือเกรงกลัวต่อสภาพแวดล้อมใหม่ การแสดงออกของเธอเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความมุ่งมั่นเมื่อเห็นสาวน้อยน่ารักหัวในซุนเสี่ยวเยลพลันอ่อนไหวเธอรีบก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับกางแขนว้าว สาวน้อยที่น่ารักมานี่มาน้องสาวมาให้พี่สาวกอดหน่อยปิงเอ๋ยยิ้มถอยหลังมาก้าวหนึ่งและกล่าวกับเธอสวัสดีค่ะพี่สาวคนสวยหนูชื่อโอหยางปิงพี่สาวสามารถเรียกหนว่าบังเอ๋ยอย่างที่พี่ชายเรียกก็ได้ ซุนเสี่ยวเย่ไม่ได้ไอแม้ว่าปิงเอ๋อจะหลบการกอดของเธอ เธอยิ้มและพูดว่าโอหยางปิงเป็นชื่อที่ดีพี่ซีซุนเสี่ยวเย่เรียกพี่ว่าพี่สาวเสี่ยวเย่ก็ได้ปิงเอ๋อชอบที่นี่ไหม หนูชอบมันสวยดีเหมือนกับบ้านของเราแต่มีพี่สาวที่สวยกว่าอยู่ที่นี่ปิงเอ๋อมีความสุขมากเฮ้เฮ้ปิงเอ๋อยิ้มและตอบกลับ ซุนเสี่ยวอยู่ลืมเรื่องโอหยางโชไปโดยสิ้นเชิงก่อนจะจับมือปิงเอ๋อพาเธอขึ้นไปข้างบนปิงเอ๋อหันศีรษะมาทางพี่ชายของเธอเขาพยักหน้าและยิ้มให้เธอชี้ให้เธอเห็นว่าเธอควรจะเดินขึ้นไป เธอจึงเดินตามซุนเสี่ยวเยวไปเงียบๆเมื่อเห็นความน่ารักของปิงเอ๋อเขาก็รู้สึกอิจฉา บางทีเขาน่าจะพาเธอไปที่มหาวิทยาลัยรัฐเจียว และเดินไปรอบๆดึงดูดสาวสวยที่เขาจะแต่งงานด้วย เฮ้เฮ้คุณจะให้เอาของลงรถเลยไหมครับ คนขับรถตู้ถามขัดจังหวะจินตนาการของเขา โอ้ใช่เอาไปไว้ที่ชั้น15ตามสาวสาวไปกัน โอหยางโชคว้ากระเป๋าสตางค์ของเขา และวิ่งตามซุนเสี่ยวเย่ไป ซุนเสี่ยวเย่พักอยู่ที่ห้อง 1503 หลังจากเข้ามาในห้องความรู้สึกแรกของเขาคือ มันสะอาดมากมี3ห้องนอนห้องใหญ่1ห้องและห้องเล็ก2ห้องเธออยู่ห้องเล็กโอหยางโชเลือกห้องใหญ่ และให้ปิงเอ๋ออยู่ห้องเล็กที่อยู่ตรงข้ามกับห้องเขา หลังจากจัดสัมภาระเสร็จเวลาก็5 โมงเย็นแล้ว เพื่อแสดงความขอบคุณต่อซุนเสี่ยวเย่และฉลองการย้ายบ้านใหม่โอหยางโชจึงตัดสินใจเลี้ยงอาหารดีๆเธอ เขาไปซื้ออาหารดีๆจากซูเปอร์มาร์เก็ตโอหยางโชมีฝีมือการทำอาหารระดับเชฟเขาทำอาหารหลายๆอย่าง หมูผัดเปรี้ยวหวานต้มเนื้อวัวและอื่นๆอีก 7-8 อย่างปิงเอ๋อเข้าไปในห้องครูยื่นมือคว้าซี่โครงขึ้นมากินอย่างไรก็ตามเธอบอกว่าเธอกำลังทดสอบรสชาติอาหารเพื่อไม่ให้เขาขายหน้าพี่สาวคนใหม่ หลังจากทานอาหารค่ำแสนอร่อยแล้ว ทั้งสามคนก็ออกไปคุยกันที่ห้องนั่งเล่นเพื่อทำความรู้จักและเข้าใจกันและกันมากขึ้น ปิงเอ๋อนอนอยู่บนโซฟาท้องของเธอพองออกเธอแสดงออกถึงความน่ารัก เสี่ยวเย่ทำไมเธอถึงเช่าบ้านหลังใหญ่ล่ะหลังจากทำความคุ้นเคยกันแล้วโอหยางโชก็ถามคำถามนี้โดยตรงเพื่อขจัดความสงสัยเด็กผู้หญิงคนนี้ดูไม่เหมือนคนที่มั่งคั่งและยังพึมพำว่าไม่สามารถจ่ายค่าห้องได้แต่เธอยังเช่าห้องที่มีขนาด3ห้องนอน แบบนี้เรียกโง่ใช่ไหมเนี่ยโอ้พี่ชายโอหยางจริงๆฉันอยู่กับเพื่อนผู้หญิงอีก2คนเดิมที่เรา3คนตกลงเซ็นสัญญาเช่าบ้านหลังนี้ด้วยกันจนกว่าจะเรียนจบแต่พวกเธอทั้งสองย้ายไปอยู่กับแฟนของพวกเธอและทิ้งฉันไว้คนเดียว ฉันเลยต้องหาคนช่วยแชร์ค่าห้องใหม่ถ้าคุณไม่มาช่วยแชร์ฉันคงต้องกินราเมงทุกวัน เธออธิบายโดยมีความไม่พอใจในสายตาของเธอ ดูเหมือนความสัมพันธ์ของเธอกับอดีตเพื่อนร่วมห้องจะไม่ดีนักและเธอก็ไม่เต็มใจที่จะพูดต่อไปโอหยางโชรู้ว่าการถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ใช่ความคิดที่ดีจึงรีบเปลี่ยนไปคุยเรื่องมหาวิทยาลัยอย่างรวดเร็ว เขาเองก็จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรัฐเจียว ดังนั้นเขาจึงมีฐานะเป็นรุ่นพี่ของซุนเสี่ยวเย่ พวกเขาจึงพูดคุยกันได้ในหลายๆเรื่อง จนถึง4 ทุ่มทุกคนก็กลับเข้าห้องของตัวเอง โอหยางโชรู้ว่าเขาสามารถเริ่มเล่นเกมได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ นั่นเป็นส่วนสำคัญในแผนสำหรับชีวิตใหม่ของเขา ด้วยการคาดหวังอนาคตที่ยอดเยี่ยมโอหยางโชนอนหลับไปในคืนที่สองหลังจากเกิดใหม่ ฟังจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดแจ้งเตือนตอนต่อไปเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ด้วยการคอมเมนต์ขอบคุณค่ะ